สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วนะ PUBG Mobile มีอัปเดตครั้งใหญ่นะครับนะ เกี่ยวกับแผนที่ Livik แล้วก็ฟีเจอร์การเล่นต่างๆ รวมถึงโปรแกรมการแบนด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
พื้นที่ธีมใหม่ ในเวอร์ชั่นอย่างเป็นทางการ เราได้อัปเดตพื้นที่ธีมหลายแห่งเพื่อให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินและทำการสำรวจ ในขณะเดียวกัน สถาปัตยกรรม และแผนผังที่แตกต่างกันของพื้นที่เหล่านี้ จะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์การต่อสู้ที่แตกต่างกัน ผู้เล่นต้องใช้ข้อได้เปรียบด้านภูมิประเทศ เลือกใช้กลยุทธ์และเทคนิคต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสชนะ มิสไตน์อันดับแรกเราได้ทำการปรับปรุงมิสไตน์อาคารรูปแบบต่างๆ ที่กระจายอยู่ตามถนน และตรอกซอกซอย ได้สร้างสภาพแวดล้อมของเขตเมืองที่มีความซับซ้อนขึ้น ที่นี่การยิงกดดันศัตรูจากพื้นที่สูง และการต่อสู้ระยะใกล้ในตรอกซอกซอย คือหัวใจหลัก บลอมสเตอร์ บลอมสเตอร์ได้รับการอัปเดตในแผนที่ถนนที่กว้างขวางได้แบ่งแยกพื้นที่ออกเป็นหลายส่วน การค้นหาพื้นที่สูงที่สมบูรณ์แบบจะเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการแพ้หรือชนะสำหรับพื้นที่แห่งนี้ สนามฟุตบอลใหม่ในบลอมสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำกิจกรรมยามว่างของผู้อยู่อาศัย ที่นี่จะมีการแข่งขันฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นทุกวัน มาแสดงความสามารถของคุณกันเลย ศูนย์โลจิสติก ลัมบายาที่มีอยู่เดิมได้รับการอัปเกรดเป็นศูนย์โลจิสติก คลังสินค้าที่กว้างขวาง และลานตู้คอนเทนเนอร์ทำให้มั่นใจว่าจะมีสินค้าส่งไปที่ลิวิกอย่างสม่ำเสมอ โซนที่กว้างขวางแห่งนี้เต็มไปด้วยที่กำบังที่มีอยู่อย่างหนาแน่น ผู้เล่นที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในที่แคบ จะเป็นผู้ยึดครองพื้นที่นี้ไอซ์บอร์ก ไอซ์บอร์กใหม่ปรากฏขึ้นบริเวณที่ราบที่ปกคลุมด้วยหิมะ โบสถ์สูงตั้งตระหง่านดูน่าเกรงขามท่ามกลางอาคารที่ถูกจัดวางอย่างไม่หนาแน่นมากนัก ฉันคิดว่าที่นี่เหมาะกับการเล่นซ่อนหามากเลย พาหนะใหม่ คุณสวมอุปกรณ์และพร้อมที่จะสำรวจพื้นที่ใหม่เหล่านี้แล้วหรือยัง ถึงแม้แผนที่จะมีขนาดเล็กแต่ก็ยังมีระยะห่างระหว่างพื้นที่อยู่บ้าง แต่ไม่ต้องกลัว ในแผนที่อย่างเป็นทางการนั้น เราจะเพิ่ม UTV ใหม่ที่เหมาะสำหรับภูมิประเทศทุกรูปแบบ เมื่อเทียบกับรถ Bigfoot UTV จะคล่องตัวมากกว่าทำให้มันไม่เพียงสามารถเคลื่อนที่บนภูเขาและเนินเขาได้ แต่ยังสามารถแล่นบนถนนและตรอกซอกซอยในเมืองได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย พาหนะคันนี้มีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คน อย่าลืมสำรวจลิวิกเมื่อเปิดให้เข้าเล่นอย่างเป็นทางการพร้อมเพื่อนของคุณ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับแผนที่ Livik ที่จะมาใน patch 2.0 นะครับนะน่าเล่นกันไหมครับ ก็จะมี 3 หัวข้อหลักใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีเรื่องการอัปเดต map Livik นะครับ แล้วก็เรื่องฟีเจอร์การเล่นต่างๆ รวมถึงระบบการแบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ
นอกจากการเดินทางรูปแบบใหม่แล้ว เรายังได้เพิ่มวิธีการรับอาวุธใหม่ในเวอร์ชันอย่างเป็นทางการอีกด้วย ปืน XT พิเศษที่มีเฉพาะในลิวิกจะช่วยเพิ่มสไตล์การเล่นที่หลากหลายให้กับผู้เล่น ในเวอร์ชันเบต้า ปืน XT สามารถได้รับจากกล่องและ AirDrop ซึ่งวิธีการเหล่านี้มีความไม่แน่นอนอยู่ ในเวอร์ชั่นอย่างเป็นทางการปืน XT ได้ถูกเพิ่มเข้าไปที่ร้าน supply ในลิวิก อาวุธปืนบางกระบอกสามารถอัปเกรดเป็น XT ได้ โดยการซื้อกล่องอัปเกรด XT จากร้านค้า supply ฟีเจอร์แผนที่ใหม่ โซน supply ระดับสูง ผู้เล่นบางคนอาจรู้สึกว่าถึงแม้ปืน XT จะสามารถซื้อจากร้านค้าได้ แต่ก็ยังจำเป็นต้องรวบรวมโทเค็นให้ครบก่อนอยู่ดี เราจึงได้เพิ่มวิธีการใหม่ในการรวบรวมทรัพยากรอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้าสู่แผนที่ โซน supply ระดับสูงจะสุ่มปรากฏใกล้กับเส้นทางการบิน โซนเหล่านี้จะมี supply จำนวนมาก เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งโซนเหล่านี้ก็จะดึงดูดผู้เล่นอื่นเข้ามาด้วยเช่นกัน ดังนั้น การต่อสู้จึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากคุณมีความมั่นใจในทักษะการดวลปืนของคุณ เราขอแนะนำให้คุณลองเสี่ยงดู นอกจากโซน supply ระดับสูงแล้ว ฟีเจอร์อื่นๆสำหรับสไตล์การเล่นต่างๆของผู้เล่นก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในแผนที่อย่างเป็นทางการด้วย ล่าสมบัติถึงแม้ผู้เล่นจะสามารถเตรียมตัวได้อย่างรวดเร็วในโซน supply ระดับสูง แต่อย่าลืมว่ายังมีกล่องจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วทั้งลิวิก เพื่อช่วยผู้เล่นในการระบุตำแหน่งของกล่องเหล่านี้ เราจึงได้เพิ่มลายแทงขุมทรัพย์ในเวอร์ชันอย่างเป็นทางการ ผู้เล่นสามารถใช้ลายแทงขุมทรัพย์ค้นหากล่องในบริเวณใกล้เคียงจาก minimap ได้ การแข่งขันฟุตบอล ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องหยุดเพื่อชื่นชมสนามฟุตบอลเมื่อเดินทางผ่านบลอมสเตอร์อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับบ่อน้ำพุร้อนที่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้ สนามฟุตบอลไม่ได้มีไว้โชว์เพียงอย่างเดียว ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมแข่งขันยิงประตู รวมถึงแสดงความสามารถของตัวเองได้ โดยผู้เล่นจะมีโอกาสได้รับรางวัลด้วย รถเหินฟ้า ถ้าการเล่นฟุตบอลเป็นกิจกรรมเพื่อความสนุกในเมือง งั้นก็ควรมีกิจกรรมเพื่อความสนุกนอกเมืองด้วย นอกจากการล่าสมบัติที่ได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ เรายังเพิ่มทางลาดพาหนะสำหรับผู้แสวงหาความตื่นเต้นทุกคน ขับขี่ผ่านทางลาดด้วยความเร็ว เพื่อพุ่งทะยานไปยังจุดที่คุณไม่สามารถไปถึงได้ด้วยการเดินเท้าตามปกติ และรับรางวัลผลงานสุดพิเศษ zipline แล้วการเหินฟ้าโดยไม่มีรถล่ะ ลองเล่น zipline ดูเลยสำรวจแผนที่อย่างรวดเร็วโดยใช้ zipline หาผลไม้ป่า หากคุณเหนื่อยล้ากับความตื่นเต้น ลองเดินช้าลง และชื่นชมสิ่งต่างๆ รอบตัว หากลองมองดูให้ดี คุณอาจจะพบผลไม้ป่าที่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้ และนี่คือการแนะนำแผนที่ลิวิกอย่างเป็นทางการจากเรา เรามั่นใจว่าแผนที่ใหม่นี้จะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และช่วยเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมของคุณได้อย่างแน่นอน พฤษภาคมนี้เราจะเพิ่มกลไกแผนที่ใหม่การลำเลียงฉุกเฉิน ในแผนที่เอรังเกลและมิรามา ทั้งในโหมดจัดอันดับและโหมดไม่จัดอันดับการลำเลียงฉุกเฉินคือไอเทมที่สามารถช่วยให้ผู้เล่นหลบหนีออกจากโซนสีฟ้า และไปยังโซนการเล่นได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อผู้เล่นอยู่ไกลจากโซนการเล่น ผู้เล่นสามารถใช้การลำเลียงฉุกเฉินในพื้นที่เปิดโล่งได้ การลำเลียงฉุกเฉินจะสร้างบอลลูนขึ้นมา ซึ่งจะขยายใหญ่ขึ้น และเรียกเครื่องบินช่วยเหลือมารับผู้เล่น เมื่อผู้เล่นแตะที่เครื่องบิน เครื่องบินจะพาผู้เล่นไปส่งที่ใจกลางของโซนการเล่น นอกจากใช้เพื่อการเคลื่อนที่ไปยังโซนการเล่นแล้ว การลำเลียงฉุกเฉินยังมาพร้อมประโยชน์ในเชิงกลยุทธ์อื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม ในขณะที่อยู่กลางอากาศนั้น ผู้เล่นจะยังคงได้รับ damage จากโซนสีฟ้าอย่างต่อเนื่อง Royal Arena Assault Sanhok ในเวอร์ชัน 1.9 เราได้เพิ่มตัวเลือกแผนที่สำหรับโหมด Arena โดยการเพิ่มแผนที่ Battle Royale Classic ใน Arena เพื่อให้ผู้เล่นสามารถทำความคุ้นเคยกับการต่อสู้ระยะใกล้สุดเดือด ในวงสุดท้ายของโหมด Battle Royale ในเวอร์ชัน 2.0 ก็ได้มีการเพิ่ม Sanhok เวอร์ชัน Arena ด้วยเช่นกัน เราได้เพิ่มโซน Arena ใน Sanhok หลายแห่ง เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสมรภูมิตัดสิน ในพื้นที่ที่แตกต่างกันของ Sanhok ปรับปรุงการควบคุมพื้นฐานอื่น ๆ นอกจากการเพิ่มกลไกใหม่สำหรับแผนที่แล้ว เรายังได้ทำการปรับปรุงด้านการควบคุมมากมาย ระบบสั่น เราได้เปิดตัวฟีเจอร์ตอบกลับโดยการสั่น เพื่อตอบสนองการเคลื่อนไหวของผู้เล่นแบบเรียลไทม์ซึ่งจะมอบประสบการณ์การเล่นเกมได้อย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับฟีเจอร์การเล่นนะเรื่องระบบต่างๆมีผลไม้ให้เก็บแล้วก็มี arena ใหม่นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับนะที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องระบบการแบนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันสักนิดนะครับเรื่องระบบการแบน
ในปี 2021 เราได้ทำการปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆ ในระบบความปลอดภัย แบนแพนครั้งใหญ่ เพื่อปราบปรามผู้ใช้โปรแกรมโกงในรูปแบบต่างๆ ในปี 2022 นี้ ระบบความปลอดภัยแบนแพนจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ และระบบความปลอดภัยแบนแพน 2.0 จะเปิดตัวเร็วๆนี้
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องระบบการแบนก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะผมก็จะมาพามาดูแค่หัวข้อหลักๆนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเลยนะครับว่าทางเกม PUBG Mobile เนี่ยจะ collab กับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยหรือในปีนี้เนี่ยทาง PUBG จะ collab กับอะไรบ้างนะครับ
บางทีตัวละครใหม่อาจจะเป็นการคอสเพลย์การ์ตูนใหม่ หรืออาจเป็นผู้คนที่มาจากวงการที่แตกต่างกัน ที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับเกม การประกาศอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นเร็วๆนี้ โดยเราจะทำการสรุปไว้ในวิดีโอตัวอย่าง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะ
Winner Winner Chicken Dinner.
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการอัปเดต PUBG Mobile 2.0 ที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ Map Livik ก็เปลี่ยนใหม่เกือบจะ 100% เลยนะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์การเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าปืน XT Map Arena นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ รวมไปถึงเรื่องระบบการแบนด้วยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ และก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรายงานแค่เพียงเท่านี้นะครับนะ ไม่มีอะไรมากพามาดูการอัปเดตรีวิวนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ